สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะจะมาเล่นเกมนี้กันค่ะยูฮู เราจะมาเล่นกันเลย
ด้วยดอสัญญาตัวนี้ฉันจะสามารถดึงดูดกาฟิล ลงในกับดักของฉันได้ มันสมบูรณ์แบบมากเลยทีเดียว
กลิ่นอะไรหอมจังเลยอะน่าอร่อย หรือว่าจะเป็น ลาซานญ่า ฉันคิดว่าพวกเขาคงไม่รำคาญฉันหรอกนะในสิ่งที่ฉันจะทำ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ฉันเกลียดวันจันทร์
ในที่สุดฉันก็จับตัวคุณได้ ตอนนี้คุณเป็นของฉันแล้ว ไม่ต้องกลัวกังวลคุณจะได้เรียนรู้ที่จะรักที่นี่ เหมือนแมวที่ดูแปลกๆที่นั่นไง ได้เวลานอนฉันแล้วสินะ บ๊ายบาย
นะคะทุกคน แมว แมว แมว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  กัน <laughs> ระวังกำดักหนู และไม่ใช่หนูเราเป็นคน แต่ว่าเราฉลาด <laughs> เอ๊ไม่ได้แอม ย่อ นี่อะไรเนี่ย ตัวนี้หยังอะ ฟิป กระโดดอย่างเชี่ยวเชียว ได้เวลากระโดดลุ่ม
คิดว่าจะหนีไปไหน เจ้าแมวแปลกของฉัน
เอิม ไม่ได้แอมเลยถึงจะปลาปลาที่ขูดเล็บ เอิมลูกบอลแมวที่ชอบเนี่ยไม่ไม่ก็ทำให้เราไม่ได้หรอก <laughs>
ดีใจมากเลยที่พวกเราออกมาได้ เราจะถึงบ้านอย่างปลอดภัย เราจะเดินทางกันต่อ เราจะออกเดินทางกันเลยบนถนนสายนี้ ตามเรามา
ระวัง
เปลี่ยนใจแล้ว งั้น เรามาปีนไปบนหลังคากัน
ไปบนหลังคากันเขตแล้วต้องลงรถเหมือนในชีวิตจริง นี่ อืม อืม ไม่มีแล้วเนาะไปเลย yes เออเออเออนี่อะไรมันจะเสาไฟมันจะไม่ถึงมีแบบ มีอะไรงอกๆออกมาด้วยเนี่ยอืม เออ เอา เอาใหม่ F ฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบ ดินเสาไฟ เราไม่สามารถไปไกลได้กว่านี้
งั้นเราต้องปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อสร้างเส้นทางกัน
เก่งอะ โอเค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  อืม ง่ายง่าย ไปดู พยายามได้ไง ง่ายได้ ฟิว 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 เซ็บ ถ้าเป็นคนนั้นจะไม่ทันทำไมเขาต้องก่อสร้างตอนนั้นด้วยเนี่ย ฟิวฟิว ฟิว ฟิว เออ โดนไฟดูด เราจะได้อยู่เราจะได้อยู่ ทันไม่ทัน อืม เพื่อ
ถ้าคุณมองไปที่นั่น ตรงนั้นจะเป็นบ้านของจอห์น เราจะปลอดภัยเมื่อไปถึงที่นั่น ดูเหมือนว่าแมวเลดี้ไม่ใช่สิ่งเดียวที่เราจะต้องมองหา
ขี้เกียจละ เอา ครับ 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 หยุดไม่ต้อง ได้แต่มองแหละ สนใจอะไรเขาไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย เอา ทำที่หนึ่งก็ไม่ได้ตาย เอ๊บโอเค อุ้ย ในนั้นคืออะไรไม่ไม่ค่อยเห็นอ่ะ แต่ละตัว หมาแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆทำไมคุณตำรวจแยกแยก แยกร่างได้ มีหลายคนแถมหน้าสับหน้าเหมือนกันด้วยเอา แม่มาอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ไหนอ่ะ
ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหลบหนีไปได้
หยิบอาวุธแล้ว เออ นั่นไหน ฉันแบบพีเด็กนี้ ผ่านแล้วเอื้อ อ่า เย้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 สำน้ำหน้า
มาออกจากที่นี่กันก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะมา
ก่อนฉัน ฉันออก โอเค ไปทุกคน พี่เป็นสัตว์อะไร เอ่อแมว โอเค ใครจะใครคือเจ้าของคาฟิล อ้าว อาหารของคาฟิลคืออะไรอ่ะ ลาซานญ่า คาฟิลไม่ชอบวันไหนที่สุด วันจันทร์ ว่าวันจันทร์เป็นวันไปโรงเรียน <laughs> ฉันทิ้งกุญแจอะไรไว้แล้ว โอ้โห โหถังขยะ เออ นี่ไง โอเค เมื่อกี้คือดาวมั่วอยู่ดีก็เดินดิ เออเย้พิซซ่า ฉันผ่านแล้ว ต่อไปเราจะไปทางนี้ ไปทางนี้แล้วก็ไปทาง แล้วก็ไปทาง ชึบ ชึบโอเคผ่านแล้ว จึ๊บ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  ได้ โอ้ โห สูงมาก โอเค ชึบ ชึบชึบ ชึบ อืม อืม อือฮึ เอา โอเค แฟบมาพอดีเลยจังหวะ ครับ วัด โอ้โห มาเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะรออีกแท่งหนึ่งก่อนมารับเรา นี่มาแล้วมาแล้ว คุณจะคุณจับฉัน แล้วมันทิ้งหมดแล้วของคุณ ว้าว ฟัด โอ้ไม่เรากินมากเกินไปจนตกอยู่ในภาวะโคม่าอาหาร ดูเหมือนว่าฉันต้องปลุกกาฟิลให้ตื่นขึ้นนะเนี่ย ฟิลขึ้นตามไปทุกคน อืม ดูแล้วหิวเลยอะ แถมมีหัวด้วย เจิบ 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 ลาซานญ่า ว้าสปาสปาเกตตีสปาเกตตีสปาเกตตี ซุปซุปสปาเกตตีสปาเกตตี แฟบ วี จะเดินเร็วกาฟิว
ฉันอยู่ที่ไหน
โดนจับอีกแล้วเหรอ
ดูเหมือนว่าเราจะโดนจับอีกครั้งในตอนที่เราหลับโชคดีที่เธอลืมล็อกกรง
โอ้ เกลือ เอ้าน้องแมวลอยได้ ต่อไปบอสค่ะทุกคน เอ๊ะ คือถ้าเกิดเขาปาระเบิดคือเราต้องถอยนะทุก เราเหลือแค่หกเอง เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยทำไมวันนี้เล่นแบบไม่ค่อยเก่งเลยอะ
คิดว่าฉันจะปล่อยพวกเธอทั้งสองหลบหนีไปได้อีกครั้งเหรอ
ต่อไปบอสอีกแล้วทุกคน บอสบ่อยมาก นี่มัน เอ๊ะ ทุกคน คือบอกว่าด่านนี้บอสคือ โอ้ยก็มาก คือเราต้องเล่นแบบอย่างขั้นเทพ บอกเลยอย่าหาทำ เอ๊ะ เอ๊ะจะตายแล้วจะตายแล้ว ติดก่อนเลย โอเค ตายซะตายซะ ตาย ทำไมไม่ตายอ่ะ เย้ ว้าวทุกคนเราผ่านแล้วมากินลาซานญ่ากับน้องกาฟิลกัน โอเค กินลาซานญ่า นี่นี่ไง ว้าวนี่มันอร่อยสุดยอดนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย